ครับผมก็ ของผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามา แชร์ทุกคนทราบในวันนี้นะครับจริงๆนอกจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่มาอย่างดีตลอด6 ปีนี้นะครับ ครับผมก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอ่ะ อยู่ให้คนรัก จากไปให้คนคิดถึง ซึ่งแม่ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคนี้จริงๆ แม่เป็นคนที่ ใจดีมากๆนะครับ แม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อน มาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอ แม่ยอมเสียสละแล้วก็ยอมลำบากได้แทนเลย จนตอนเด็กๆผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่า ทำไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมายขนาดนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีคำตอบอะไร นะครับ จนวันนี้ผม ได้คำตอบแล้ว ว่าโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือพวกนั้นกลับกลายมาเป็นความรักที่ทุกคนมีให้กับแม่ของผม ในวันนี้ แม่ที่ผมเห็นว่าเป็นคุณแม่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอยู่ที่บ้าน มีคนรัก มากมาย รวมถึง ทั้งในโซเชียลด้วยนะครับที่มีคนกล่าวถึงคุณแม่แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมรู้สึกขอบคุณ มากๆสำหรับกำลังใจเหล่านั้นนะครับ หลายๆคนก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับเรื่องอาการป่วยซึ่งจริงๆคุณแม่เนี่ยเขาเป็นคนที่ขี้เกรงใจคนมากๆนะครับ เขาไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วง แล้วก็ ต้องลำบากมาเยี่ยมเขา แม้กระทั่งจริงๆกับพวกผมเองแม่ไม่เคย แสดงความอ่อนแอให้เห็นเลย เพราะว่าแม่จะสอนตลอดว่า ให้เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเจอกับอะไรเดี๋ยวมันจะผ่านไป ซึ่งแม่เป็นคนแบบนั้นจริงๆ ผมกับแม่เคยคุยกันนะครับตอนเมื่อนานแล้วช่วงที่คนเริ่มรู้จักแม่ใหม่ๆก็จะมีคำถามที่มาที่แม่บ่อยมากว่าแม่เลี้ยงลูกยังไงให้ลูก แบบเติบโตมาอย่างดี ซึ่งเราสองคนก็จะคุยกันว่ามันจริงๆมันไม่ได้มี ความพิเศษอะไรบ้านผมก็เป็นเหมือนครอบครัวธรรมดาครอบครัวหนึ่งที่เติบโตมาแบบคนทั่วๆไป แต่ถ้ากลับมาถามคำถามนั้นในวันนี้ ผม จะตอบเลยว่าเพราะว่าพวกผมมีแม่เป็น ตัวอย่างที่ดี ในทุกๆแนวทาง เวลามีคนมา ชื่นชมว่าแม่เก่งนะเลี้ยงลูก3คน แม่เลี้ยงลูกยังไงเดินเข้ามาบอกผมว่าเนี่ยมีแม่เป็นต้นแบบในการเลี้ยงลูก ผมภูมิใจมาก ที่ได้เกิดเป็นลูกแม่ แล้วก็ดีใจมากๆที่อย่างน้อยครอบครัวเราก็ได้เป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆนะครับ สำหรับพวกผมเนี่ยแม่ห่วงมากๆแม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาเขาก็ยังทำงานหนัก ซึ่งผมก็จะบอกเขาตลอดว่าแม่ไม่มีอะไรต้องทำแล้ว พวกผม ดูแลตัวเองได้เขากลัวว่าวันหนึ่งที่เขาจากไปแล้วพวกผมจะลำบาก เขาก็เลยพยายามจะสร้างทุกอย่างไว้ให้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ แม่สร้างไว้ให้แล้วก็ดีที่สุด ก็คือการที่ผมได้มีพี่น้องที่ดี แม่สอนให้เรารักกันสามัคคีกันตลอด ดังนั้นแม่ไม่ต้องห่วงเลยว่าพวกผม จะไม่วันทิ้งกันแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมก็คงจะเหงาแล้วก็คิดถึงแม่มากๆเพราะว่า หลายๆเรื่องราวก็อาจจะไม่มีใครมาคอยรับฟังของผมแล้ว ไม่มีใครที่จะเข้าใจผมได้เท่าแม่ที่สุดแล้ว แล้วก็การเดินทางของแม่ในโลกใบนี้มันสิ้นสุด